ปปช.ภาคหนึ่งโชว์ผลงาน สาม ปีฟันเรียบ ผู้บริหารท้องถิ่น จงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.สนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี นางสาวชฎารัตน์ อนันคารอร ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคหนึ่ง แถลงข่าวถึงผลการดำเนินงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินเขตพื้นที่ภาคหนึ่ง คือภาคกลางบางส่วน พบว่า ภาพรวมของการดำเนินการตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในภาคหนึ่งนั้น ปปช.มีมติชี้มูลความผิด และส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาและตัดสิทธิทางการเมือง ห้า ปีไปแล้ว สิบสาม คดีด้วยกัน ทั้งหมดเป็นผู้บริหารท้องถิ่น แบ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน เก้า เรื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง เรื่อง และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง เรื่อง ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาคหนึ่งกล่าวว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มติคณะกรรมการปปช.มีการชี้มูลความผิด กรณีจงใจยื่นบัญชีด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้ทราบ และศาลฎีกามีคำพิพากษาไปแล้ว สอง คดีได้แก่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขาม อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือน รอการลงอาญากำหนด หนึ่ง ปี ปรับ สี่พัน บาท และรองนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือนขณะเดียวกัน ผลการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบภาคหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปปช.มีมติตรวจสอบแล้วจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บัญชี เป็นการตรวจสอบปกติ สองพันสี่สิบ บัญชี ตรวจยืนยัน สามร้อยสามสิบสี่ บัญชี ตรวจเชิงลึก หกสิบเก้า บัญชี เพื่อป้องกันพฤติการถือครองทรัพย์สิน และยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินครับ News ยี่สิบสี่ สามารถเมฆใจดี รายงาน